ฐานจิตไปถึงสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินถึงบิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้วและยังมีชีวิตอยู่ตลอดจนลูกหลานนะอันนี้นะคะให้ตั้งนะโมสามจบพร้อมเพียงกันก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะคะ อิมังพันเต สัปปะริวารัง กฐินะจีระวะทุสัง ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สัปปะริวารัง กฐินะจีวรทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัฏฐรตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีขรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลาย เหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว ขอจงการกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ โยมก็ยกพานขึ้นวางบนผ้านะเดี๋ยวพระท่านจะยกเอง
เดี๋ยว ให้ประธานนะคะผู้นำในปีนี้นะคะประธานที่หนึ่ง นะคะได้ถวายผ้ากฐินนะ คุณเด่นนะคะกับคุณมยุรีสกุลวงศ์อ่าอ่า นะคะวุฒิวงศ์สัมพันธ์บริษัทมีเวชภัณฑ์นะ ค่ะได้รับผ้ากฐินเนาะ แล้วก็ตามด้วยคุณมะลินะคะคุณคุณแม่มะลินะ ค่ะแล้วก็เจ้าภาพทุกท่านนะเข้าถวายผ้ากฐินนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะเดี๋ยวเราทยอยถวายพระอาจารย์จะได้อุปโลกผ้าพร้อมเพรียงกันนะคะ เรียนเชิญคุณมะลิสุขสันต์นะคะคุณจันเพ็ญฟักหว่าง คุณกุลยายิ้มอ่ำนะคะคุณณัชยานะคะซอฐานะบุญศักดิ์นะคะ คุณนิดนะคะจริโชตินะคะวัฒนชัยพนานะคะคุณสุพรวัฒนชัยพนานะคะคุณเล้งนะคะคุณต๊อดนะคะ พี่จีคุณไก่มิลาการ์เด้นนะคะคุณหมอนิดนะคะเรียนเชิญคุณหมอนิดนะคะ คณะเจ้าภาพทั้งหมดยี่สิบคนนะคะที่มาจากกรุงเทพเสลภูมิร้อยเอ็ดนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอนิดนะคะโรงพยาบาลเสลภูมินะคะก็มาร่วมกฐินกับคณะเจ้าภาพด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ ค่ะเรียนเชิญนั่งที่เดิมได้ค่ะนะคะเรียนเชิญนั่งที่เดิมถวายผ้าแล้ว นะคะแล้วก็ ต่อไปนะคะท่านที่มีผ้าอยู่ในมือของท่านตอนนี้นะคะ เราก็เข้าแถวนะคะเข้าแถวต่อจากคณะเลยนะคะที่จะถวายผ้านะคะให้กับพระอาจารย์นะคะ แล้วก็กลับมานั่งที่เดิมนะคะเรียนเชิญคุณแม่คุณยายคุณพี่ มหาราณีมหาราชาทั้งหลายนะคะอันนี้เป็นแบบอินเดียนะเขาเรียกคนที่มีผ้ากฐินมาถวายพระเนี่ยเขาเรียกมหาราณีถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียกมหาราชาก็คือเศรษฐี เศรษฐีผู้ใจบุญนะเศรษฐีผู้ใจบุญในพุทธกาลนะเหมือนอย่างที่พระอาจารย์บอกว่านางวิสาขาได้ถวายผ้ากฐินเป็นผืนแรกนะคะอ่านะคะขอเรียนเชิญเนาะเราค่อยๆทยอยถวายผ้านะคะ จะเป็นภาพที่งดงามอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะ อ่าคณะ ที่มีผ้ากฐินอยู่เรียนเชิญเลยนะคะอ่าเรียนเชิญเลยนะคะ ค่ะ เป็นสิ่งที่น่าปลาบปลื้มใจนะคะวันนี้
อืม
คณะญาติโยมที่มาเนี่ยมีผ้ากฐินแทบจะทุกคนเลยนะคะที่นำมา
อืม เรา เราวางแล้วไม่ต้องกราบ
ร่วมถวายนะคะ
วางอย่างเดียวไม่ต้องกราบทอดเป็นการทอดวางทอดอะไร เออไม่ต้องกราบวางแล้วก็ยกมือไหว้แล้วก็ ออกลุกยืนเลยก็ได้โยมไม่เป็นไร ลุกขึ้นเลยก็ได้ อืม เออไม่ไม่ต้องรีบโยมไม่ต้องรีบแบบ ใจเย็นๆสบายๆ วันนี้เรามา ทอดผ้ากฐิน แล้วก็ทอดความโลภความโกรธความหลงไปด้วย ทอดความยึดถือว่าตัวตนออกไป ทอดนี่เอาไม่มีไม่เป็น ฉะนั้นคือการทอดคือการวาง วางทุกอย่าง วางไม่มีเราไม่มีของเรา ทำบุญ เป็นลูกหลานของแม่นางวิสาขา ทั้งหมด เป็นหน่อพุทธะ เป็น พุทธะทุกคน ของหลวงปู่ประสานวัดป่าหนองไค ฉะนั้น เตรียม ไม่ต้องรีบญาติโยมไม่ต้องรีบ วางเลยเออวาง เออใจเย็นๆใจเย็นๆ ผ้ากฐิน ครูบาอาจารย์ส่วนมากท่านจะตัดเป็นผ้าสบง ตัดย้อมเย็บในวันเดียว ทั้งตัดทั้งย้อมทั้งเย็บในวันเดียวแล้วก็ไป ตากให้แห้งหลังจากนั้นก็จะจัดการผ้ากฐิน ที่ญาติโยมได้ถวาย สำหรับผ้าของพระไม่เหมือนผ้าของโยม ผ้าของโยมหลายชุด ชุดสีแดงสีดำแต่ของพระ เป็นผ้าพระสีแก่น มันจะแตกต่างกับผ้าญาติโยมที่พระองค์กำหนดไว้ เป็น ธรรมวินัย ฉะนั้นญาติโยมนี่ใส่เสื้อผ้าได้หลายหลายชุดหลายผืนแต่พระองค์ให้ใช้ผ้าสามผืน ครองผ้าสามผืน เป็นผ้ากาผ้ากาสาวพัส เป็นผ้าธงชัยของพระอรหันต์ของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นญาติโยมได้ให้ ความอุปถัมภ์ ให้ปัจจัยสี่ทำบุญตามการในพุทธศาสนาที่กำหนด ถือว่าเราค้ำชูพุทธศาสนา ค้ำชูพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค้ำชูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆวัด ไม่ใช่วัดใดวัดหนึ่งคำว่าวัดไม่ใช่ของใคร เป็นของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นญาติโยมอุทิศ ให้บิดามารดา ปู่ย่าตายาย คุณครูบาอาจารย์ สรรพสัตว์น้อยใหญ่ เจ้ากรรมนายเวร เราอธิษฐานแล้วก็ค่อยมาวาง ฉะนั้นการอธิษฐานนี่เป็นการ เพิ่มพลัง เพิ่มพลังให้ ให้จิตใจเรามีพลังมีความมั่นคง ฉะนั้นญาติโยมก็ค่อยๆทยอย มา ทอดวางถวาย ส่วนพระที่ญาติโยมจองไว้ก็เตรียมอยู่บนเตียงก็สามารถหยิบมาถวายได้ คณะแม่ครัวเราคณะแม่ครัวเรา พักภารกิจก่อนมาถวายผ้าก่อนทุกๆคน อาจารย์ว่างไว้เตียงของโยมบ้านเฮานะที่บูชาไว้อาจารย์ว่างไว้เตียงกันหยิบไปเลย ญาติโยมทุกคนหยิบไปเลย โอ้สาธุสาธุ ผ้ากฐินเราเราทำได้ เฉพาะกาล มีเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่ออกพรรษาวันปวารณาจนถึงวันเพ็ญสิบสองวันลอยกระทง ก็จะสิ้นสุด ในการทำบุญกฐิน ฉะนั้นญาติโยมมีโอกาส มีโอกาส ถ้าเราว่ามีก่อนค่อยทำบุญ ถ้าคิดอย่างนั้นสายเกินไป เพราะชีวิตเรามันไม่แน่นอนญาติโยม จะตายวันตายพรุ่งเนี่ยไม่มีใครกำหนดรู้ว่าเราจะตายวันไหนแต่เรารู้เฉพาะวันเกิด เราเกิดวันนั้นวันนี้แต่วันตายไม่มีใครสามารถรู้ได้ฉะนั้นเราอย่าประมาท ช่วงที่มีบุญมากที่สุดช่วงที่เราอยากให้อันได้อานิสงส์มากที่สุด ขณะที่อยากให้ให้ตอนนั้นได้บุญมากที่สุด แต่ถ้าเราลังเลอยู่เนี่ยก็เหมือนเหมือนพี่น้อง สองคน ตั้งแต่สมัยพุทธกาลคนหนึ่งบรรลุธรรมก่อนคนหนึ่งบรรลุธรรมทีหลังบรรลุธรรมก่อนก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพี่สุภัททะเป็นน้องพุทธเจ้าจะนิพพานอยู่แล้วค่อยค่อยเข้าสู่ค่อยบรรลุธรรม น้องลังเลสงสัยแต่พี่ชายเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมายถึงว่าให้ตัดขาดอย่างเดียว ฉะนั้นญาติโยมต้องให้ทำบุญต้องมีพลัง พลังกำลังใจเราเนี่ยต้องต้องมีความต้องมีพลัง ขณะที่อยากให้เราให้ไปเลย ไม่ว่าจะให้อะไร ตั้งแต่สมัยพุทธกาลมีพราหมณ์สองพี่น้องนี่ อดีตชาติของอัญญาโกณฑัญญะนี่ ให้ทานตาม หมดหรือยังหมดหรือยัง หลังจาก ถวายผ้ากฐินเสร็จเรียบร้อยพระท่านอุปโลกกฐินก็จะได้นิมนต์ องค์หลวงพ่อมหาทองสุขสันติกิโตกล่าวสัมโมฉลองศรัทธาญาติโยม ที่มาในทิศทั้งสี่